เกิดอะไรขึ้นเมื่อล่าสุดตลกชื่อดังอย่างบอลเชิญยิ้มประกาศโพสต์กลางโซเชียลว่า เรียนแจ้งเจ้าภาพผู้จัดงานเจ้าของร้านทุกท่าน เจ้าของร้านผับบาร์ร้านอาหาร ผมขออนุญาตไม่รับคิวงานคู่กับโชคโชคมงคลเพิ่มอีกครับ ส่วนคิวงานที่จองไว้แล้วนั้น ผมจะไปทำการแสดงให้เต็มที่ทุกคิวอย่างแน่นอน และบอลก็ยังแชร์โพสต์ของดอนพชกรนินแก้ว ซี อี โอ ค่ายเพลง Two Brother โพสต์เช่นเดียวกันว่า เรียนแจ้งเจ้าของภาพผู้จัดงาน เจ้าของร้านผับบาร์ร้านอาหารทุกท่านครับ ผมขออนุญาตไม่รับคิวงานคู่ จ้างงานคู่ระหว่างพี่บอลเชิญยิ้ม โชคโชคมงคลเพิ่มอีก เนื่องจากตนและพี่บอลได้เจอปัญหาต่างๆมากมาย ระหว่างร่วมงานกัน แต่ในฐานะผู้จัดและค่ายที่บริหารจัดงาน พี่บอลเชิญยิ้ม จึงได้หยุดรับคิวงานคู่ โชคเพิ่มเติม จากคิวงานเดิมมีอยู่แล้ว ส่วนคิวงานคู่กับโชคที่ลูกจ้างจองไว้แล้วนั้น ขอยืนยันว่าพี่บอลเชิญยิ้มพร้อมทีมงานชุดใหญ่จะไปทำการแสดงเต็มที่ทุกคิวอย่างแน่นอน